ป้าตุ๊ Channel จ้า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะถุงเงินถุงทองค่ะเพื่อนๆลำต้นแข็งแรงมากเลยนะคะสีกำลังสวยเลยค่ะนี่เลยเพื่อนๆมาดูต้นนี้นะคะใบใหญ่ใบยักษ์เลยค่ะน้องเขากำลังแตกใบออกมาอีกเลยนะคะเพื่อนๆนี่เลยโอ้ใบใหญ่มากเลยค่ะลองเทียบกับมือป้าตุ๊นะคะใบใหญ่จริงๆค่ะสีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ก้านใบแข็งแรงเลยนะคะใบเขาก็แข็งแรงมากเลยค่ะค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรกะปิหนึ่งช้อนเลยค่ะมาฝากเพื่อนๆนะคะไปค่ะไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยนะคะจ้าเพื่อนๆจ๋าก็มาดูอุปกรณ์และวิธีทำกับป้าตุ๊กันนะคะอุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะก็จะมีนี่ค่ะน้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าห้าลิตรนะคะเสร็จแล้วก็มีนี่เลยกะปิค่ะกะปิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในกะปินะคะเขาจะทำมาจากเคยค่ะมีแคลเซียมกับโอเมก้าสามสูงนะคะทำให้การเจริญเติบโตได้ดีเลยจ้าอีกอย่างนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเพื่อนๆยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี สอง บี หก บี สิบสอง นะคะช่วยระเบิดรากลำต้นแข็งแรงก้านอวบใบใหญ่ใบยักษ์เลยนะคะเพื่อนๆตามด้วยนี่เลยค่ะโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราหรือผงชูรสนะคะนี่เขาจะเป็นตัวกระตุ้นรากนะคะทำให้รากเดินดีหาอาหารได้ดีนะคะเร่งดอกเร่งผลได้อย่างดีเลยค่ะมาค่ะมาดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยนะคะป้าตุ๊จะใช้น้ำเปล่านิดหน่อยนะคะใส่แก้วนะคะเสร็จแล้วก็ใช้กะปิหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะละลายไปกับน้ำเปล่าเลยจ้า คนให้กะปิละลายนะคะ กะปินี่จะกระตุ้นให้ใบเขาใบใหญ่ใบยักษ์เลยนะคะเพื่อนๆ รับรองค่ะถุงเงินถุงทองของป้าตุ๊ใบใหญ่จริงๆนะคะ รดไม้มงคลอย่างอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆบอนสีก็ได้จ้า กะปิละลายแล้วเราก็เทลงไปในน้ำห้าลิตรเลยค่ะ ตามด้วยชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องดื่มชูกำลังไปหนึ่งฝาค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเรา แล้วเราก็คนให้ชูรสละลายเลยนะคะเพื่อนๆ ชูรสละลายแล้วนะคะ เราก็นำ ตักใส่แก้วไปรดราดที่โคนต้นถุงเงินถุงทองหรือไม้มงคลต่างๆเลยนะคะ ไปจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำไปรดกันเลยจ้า ป้าตูก็จะลดปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตูลงไปค่ะ ลดกันไปเลยนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตูนะคะป้าตูจะใช้ลดอาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆ ใบนี้ถุงทองจ้า กำลังโตค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เขาสมบูรณ์มากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่กำลังแตกน้องใหม่ออกมาเลยค่ะ ก้านใหญ่ ใบใหญ่ ใบยักษ์เลยค่ะต้นนี้ ถุงเงินถุงทองนะคะ เขาก็ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะเพื่อนๆ เขาชอบแสงแดดรำไรค่ะ นี่ป้าตุ๊จะมุงสแลมให้เขานะคะ สแลมก็จะป้องกันแสงแดดได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ลด ลดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรกะปิสูตรนี้ของป้าตุ๊ลงไปเลยค่ะ ลดรอบๆกระถางลงไปเลยนะคะ รับรองค่ะใบใหญ่ใบยักษ์เลยนะคะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายค่ะ อุปกรณ์ก็หาง่ายๆนะคะ น้องใหม่ถุงทองค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรกะปิสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะเพื่อนๆ ใช้รดไม้มงคลต่างๆก็ได้นะคะ เช่นต้นนี้จ้า เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ กำลังแตกเลยนะคะ ใบมันเงาเลยค่ะ ลดสูตรกะปิของเราไปเลยค่ะ รอบๆลำต้นไปเลย รับรองค่ะเพื่อนๆ แตกหน่อแตกกอออกมาเยอะแยะเลยค่ะ เสน่ห์จันทร์ขาวค่ะ บอนสีกวนอูค่ะ สีแดงสวยเลยใช่ไหมคะ ตระกูลบอนก็ลดได้ค่ะ ลดด้วยสูตรนี้นะคะ ลดรอบๆกระถางน้องเข้าไปเลยจ้า ต้นนี้เขาก็กำลังแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะเลยนะคะ นี่กำลังแทงหลอดออกมาเลยค่ะ ต้นนี้บอนสีอีเหนาค่ะเพื่อนๆ กำลังกัดสีขาวสวยเลยนะคะ น้องเขาก็กำลังแทงหลอดออกมาเลยนะคะ ก้านใบเขาแข็งแรงมากเลยค่ะ ป้าตุ๊ก็จะใช้ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ลดลงไปเลยค่ะ ลดรอบๆกระถางเลยนะคะเพื่อนๆ อีเหนาแสนสวยจ้า เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ สูตรกะปิสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะทำให้ถุงเงินถุงทองของเราใบใหญ่ใบยักษ์เลยค่ะ เห็นผลจริงๆนะคะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้นะคะป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของป้าตุ๊ channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ